อันนี้คือถมมาเยอะแล้วนะ แต่ก็ยังไม่สุดนะครับผม เพราะว่าที่เรานี่กว้างมาก เป็นที่แบบ 18 ไร่ใกล้เขาหลิงซานประมาณนี้ที่เป็นแบบเจ้านายเราซื้อไว้เนาะ แล้วก็เราอาจจะมีเซอร์ไพรส์เนาะ เซอร์ไพรส์ก็อาจจะเป็น คาเฟ่ เป็นที่พัก แบบ ระหว่างที่ลูกค้าจะมาเซ็นสัญญา แล้วก็จะมีห้องพักรับรอง
ใช่
แบบสบายๆให้ลูกค้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองครับผมนี่ก็เป็น Ep.2 นะครับสำหรับ เต็นท์ใหม่ของเราเนาะก็นี่เลยวันนี้เราจะพามาอัปเดตนี่เลย เราได้ถมดินไป
นี่
พักใหญ่แล้วนะครับผมก็คือ เข้ามาจากถนนนี่ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นรถถมดินที่เราให้มาถมเนาะ ก็คือเราจะถมเข้าไปอีกเยอะเลยนะครับผม อันนี้คือถมมาเยอะแล้วนะ แต่ก็ยังไม่สุดนะครับผม เพราะว่าที่เรานี่กว้างมาก เป็นที่แบบ 18 ไร่ใกล้เขาหลิงซาน ประมาณนี้ที่เป็นแบบเจ้านายเราซื้อไว้เนาะ เพื่ออะไร
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อ เอารถ <laughs> เพื่อเอารถมาจอดนะผม ได้ทั้งหมด 20 พ่วงเลยนะ คือที่มันกว้างมากๆ และบรรยากาศคือดีมากๆนี่นะ อันนี้เราก็จะทยอยมาถม จนกว่าจะสุดเขตแล้วนะครับผม แล้วก็เราอาจจะมีเซอร์ไพรส์เนาะ เซอร์ไพรส์ก็อาจจะเป็น คาเฟ่ เป็นที่พัก แบบ ระหว่างที่ลูกค้าจะมาเซ็นสัญญา แล้วก็จะมีห้องพักรับรอง
ใช่
แบบสบายๆให้ลูกค้า ได้นั่งรอระหว่างที่ ดูรถระหว่างที่เซ็นสัญญา ก็คือสะดวกสบายแน่นอนครับผมสำหรับเต็นท์ใหม่ของเรา บรรยากาศก็จะประมาณนี้ผม เราก็จะพามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ นี่ คันที่2เข้ามาแล้ว
น่า
ไอ้ขอสามชาหน่อย
อันน่า
<laughs>
ขอเพลงหน่อยจ้า โอ้คันนี้สวยเนี่ยสามสีสามสี สวัสดีครับ เยี่ยม
ที่เรากว้างมากเราอย่างที่บอกเราจะคอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมว่า กว่าจะมีที่ตรงนี้เราทำอะไรลงไปบ้าง จนถึงวันที่มันเสร็จสมบูรณ์ 100% คันที่3มาอีกแล้วครับผม
ทำมา เราไปอยู่ตรงนู้นไหมเพื่อความ
สวยๆเลย
ปลอดภัย
เราย้ายที่กันสักนิดนึง วางธรณีสูบแล้วพี่ ก็บรรยากาศค่อนข้างดีครับผม เราก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามเต็นท์ใหม่ของเราด้วยครับผมว่ามันจะเสร็จสมบูรณ์แล้วจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ ลูกค้าสามารถ เข้ามาที่เต็นท์นี้ได้นะครับ ในวันที่มันเสร็จแล้วเนาะ อยู่ไม่ไกลครับผม ก็ถ้า มันเสร็จแล้วเราก็จะให้พวกพี่ๆเซลล์ของเราส่ง location ให้ลูกค้าเนาะแน่นอน แต่ตอนนี้เราขอทำการ ปลูกสร้างมันก่อน มันจะสวยในสักวันหนึ่งครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ การถมดินถมทราย เราก็จะพักเรื่องการขายรถไปสักพักหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เรา นี่เลยเราจะมาสร้างอาณาจักร KUM ที่สวยงามของเรา
ไหนอ่ะ
ก็ประมาณนี้นะพี่สำหรับ EP นี้
ใช่
ก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมว่ามันจะ สวยแค่ไหนจะจบยังไงแบบไหน ก็ สวยแน่นอนครับผม ไม่แพ้เต็นท์อื่นๆแน่นอนลูกค้าสามารถเข้ามาแล้วร่มรื่น พร้อมกับดูรถสวยๆจากทางเต็นท์เราเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อ แล้วมันจะ พัฒนาไปได้เยอะมากน้อยแค่ไหนก็ฝากติดตามด้วยครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ